สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ มาเจออีกแล้วที่นี่
มื้อนี้มีเป็นคำนวณกับความฝันมาตรงกัน ก็เลยจะเน้นให้สองชุด
ว่า
ครับเพราะว่างวดก่อนนี่ก็เน้นให้ เอฟ ซี สี่เก้ากับสี่หก
ฟันสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์พร้อม
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมานะครับ
สี่ล้านเปอร์เซ็นต์งวดก่อนแล้วก็งวดนั่นน่ะสามล้านเปอร์เซ็นต์มาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับ
งวดเมื่อกี้ฟันสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับสี่หลักสิบบนนะครับงวดที่แล้วงวดนี้ได้มาตามหลักถ้ามาตามหลักนี่ก็คือโอ้สิได้กันหลายอยู่
ป้า อืม
นะครับเพราะว่าคัดนั่งคัดจนว่าได้ว่างช่วงสองสามมื้อขึ้นหลัง
เพราะว่าปล่อยตองวดไปนะแอดกายังบ่ให้รักมีแตาให้ให้เลขมา
จับหลัก แม่นครับผม ครับ
ยังบ่ได้จับลักให้
บ่ได้จับหลักว่ามาบนหรือมาล่าง มาหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับ
มาลักได้
อันนี้คัดออกมาแล้วบัดนี้มาตรงกับความฝันอีกเด้อบัดนี้
เอ้าฝันว่าจังใดล่ะฝันว่าจังใด
คักบัดนี้ มื้อเช้าลูกสาวอยู่ดีๆมาเล่นมาขีดให้พร้อมบัดนี้เนี่ยโอ้ยมาใจขึ้นคักแน่แถวบัดนี้เนาะตัวอื่นบ่ขีดเด้งวดก่อนนี่เพิ่นไปขีดเลขแม่เพิ่นห้าแปด
อืม
ขีดมุนอุ้ยปุยเลยกับกับกุฏิเฮียนห้าแปดสิไปขีดอยู่สองแผ่นก็เลยว่า
ขีดจนมุ่น
ขีดจนมุนนะครับเขาออกอีดีว่านี่มาขีดของผมบัดนี้นี่โอ้ยผมว่าสิไปเอาอีกกันแล้วบัดนี้นี่
ตูดโฉนดใส่อีกบ่งวด
หมดมองสิตูดแล้วบัดนี้ <laughs> ไม่ได้สิไปไทยคืน
นี่ล่ะงวดนี้เฮาสิไปไทยขึ้น
เกือบมันบ่ได้งวดก่อนงวดนั้นมันได้ได้วิ่งนะครับผมยังได้ตัวเดียวอยู่
เอาตัวเดียว
เอฟ ซีก็ขอมาหลายหลายตัวเดียวเพิ่นจะเอาไปจับเอานะครับสำหรับความฝันนะครับฝันขึ้นแรกขึ้นแรกนี่ฝันว่าออกไปข้างนอกปิดประตูหมดเลยหน้าบ้านประตูสองบานนี่ปิดหมดแต่เวลากลับมากลับมากับผู้ชายคนหนึ่งย่านแม่นเจ้าของเสือกอยู่เพิ่นกลับมานำมาฮอดบ้านประตูเปิดออกอันนี้ฝันต่องวดประตูทั้งสองบานนี่เปิดออกเปิดออกหมดแต่ไปด้านหลังบ้านนี่คือน้ำท่วมห้องครัวนี่น้ำท่วมแล้วก็ตั้งหลังอีกสุดๆนู่นข้างกำแพงเนี่ยมันมีคนก่อสร้างคล้ายๆว่าสร้างอิหยังก็บ่รู้นะครับก็เลยคิดมักต่องวดนี่คือสี่หกนะครับเพราะว่าบ้านเลขที่สี่ห้าหกก็เลยเอาสี่ด้านหน้าแล้วก็ข้ามไปเป็นหก สี่หกเพราะว่าห้าหกก็ออกแล้วหกห้าก็ออกแล้วมันสิเหลือแต่สี่ห้า สี่ห้าก็คือบ่มักแท้ผมว่า
หมู่สิบเอ็ดเด้อนี่ว่าว่าหมู่สิบเอ็ด
นี่แหละหมู่สิบเอ็ดมันเคยออกอยู่แล้ว
อืม
หลังสุดๆจะว่าออกหนึ่งหนึ่งน่ะสิบ่ได้เงิน
อืม
แต่ว่าไปข้ามไปข้างหลังเนาะ
แม่นครับผมข้ามไปทางหลัง
กันไว้นำ
ลองลองพิจารณาเบิ่งนะครับแล้วก็คืนที่สองฝันว่าย้อนอดีตไปเป็นคล้ายๆเป็นเด็กน้อยปหนึ่งนะครับไปแล้วไปหาปูหากบหาหยังนี่ล่ะไปได้ผมน่ะไปได้กบสองตัวได้กบสองตัวผมก็เลยแปลไว้เก้าสอง แต่มันมีปลาผมได้มีปลาซิวถุงหนึ่ง ตัวนี้เลยแปลก ก็เลยเอาปลาไว้ทั้งหน้า เอากบสองตัวไว้ทั้งหลัง ในความฝัน วันนี้นั่งคิดไปคิดมาคันสิจับกับหัว จับหัวไอ้ กับหัวเลขหกเป็นเลขเก้าเลขเก้าเป็นเลขหกเนาะบังเอิญไปตรงกับเลข ไอ้ ประจำตัวเสือกพอดี โอ้ยมาเว้าใจขึ้นแห้งแต่เนาะ <laughs> วันนี้มื้อนี้เอางวดนี้ก็ได้สิซื้อสิซื้อไว้แต่หาลอตเตอรี่ไว้แล้วตัวเดียวห้าใบ ตัวเดียวชุดห้าใบ สิเป็นตัวใดเดี๋ยวเดี๋ยว มื้อนี้ก็สิเน้นให้สองชุดนะครับ เน้นแค่สองชุดเป็นแนวทางเด้อครับผม
อันนี้พูดถึงฝันแม่นบ่นี่
แม่นครับเป็นฝันแต่มาตรงกับสูตรนำ สูตรสูตรนี้ได้สี่ตัวเดียว
สี่มาอีกแล้ว
สี่ตัวเดียว บอกให้ไฟฟังเก่ามีแต่ผู้หัว แอดไม่นิวแอดไม่ถามก่อนหมู่เลยแอดก้า เอฟ ซี ถามว่าได้ ได้ตัวใดงวดนี้ตัวเดียว สี่ก็เรื่องที่
อืม
หัวขึ้นครับเฮียนเลยมาอีกแล้วบ่เพิ่นว่าสิบ่หมุนบ่เพิ่นว่า
เลขวิ่งตัวเดียวแอดก้างวดนี้ฟันสี่อีกแล้ว
ครับสี่ตัวเดียว
ตัวเดียว
งวดนี้ มาลาง หลักหน่วย ครับล่างหลักหน่วย
ล่างหลักหน่วย สี่น่ะ
ครับผม
โอ้
แล้วถ้ามาบนล่ะ
ถ้ามาบนอันนี้มาบนนี่มันจะมันจะเด่นไปทางหกแม่แต่ผมบ่ได้เขียนให้
ล่างหลัก
แสดงว่าซีนี่เน้นล่างเหรอ
ครับสี่นี่ล่าง
อืม
สี่ล่างหลักหน่วยอันนี้คือตามสูตร นะครับตามสูตรที่คำนวณออกมาสิได้ตัวเดียวทุกงวด ครับผม
คือว่าประมาณบ้านเลขที่
เนี่ย
มันก็ตรงกับบ้านเลขที่เด้แอดกามีสิบสี่
บ้านเลขที่ สี่ สี่นี่ก็สิมีสี่ห้ากับสี่หกเนาะครับบ้านเลขที่แต่ผมผันไปมักหกสี่เด้ครับหลาย
เป็นตัวกลับ
แม่นครับหกสี่
ของงวดก่อน
เริ่มแรกก็สิว่าเอาสี่หกกันละบาดนี้คัดสูตรออกมาแล้วมันได้สี่หลักหน่วยล่าง ก็เลยเอาเป็นหกสี่ล่าง หกสี่ล่าง บนก็สิ มักไปที่ เก้าสอง กับกันหกสอง ครับ ถ้าหกมานี่ผมย่านไปอยู่หลักสิบกับหลักร้อย ถ้าหกมา หกมาบนนี่สิอยู่หลักร้อยกับหลักสิบ นะ แต่ก็มันบ่ชัวร์คือสี่ สี่มาแห้งกว่า
มั่นใจสี่แห้งติ
ครับ สี่ตัวเดียว
สี่ล่างหลักหน่วย
ครับ
บอกหลักหมอบอกมองอยู่พร้อม
บอกมองอยู่พร้อม <laughs> งวดก่อนนี่ก็บอกมองอยู่คือกัน
เออ
สี่หลักสิบบน
อืม
ก็มาอีหลีนะ งวดก่อนนี่สวรรค์แต่งวดก่อนนี่นะสามมันมาทั้งบนมาทั้งล่าง
อืม
นะครับ อ่ะสำหรับตัวเลขนะครับผมแนวทาง
อันนี้คือความฝันกับสูตรคำนวณ
อันนี้ได้ย้ำอีกก็คือลูกลูกเขียน
โอ้นั่นบ่ห้อยเพิ่นขีดนะ
แม่นครับห้อยเพิ่น
โอ้ยลูกขีด
หลายตัวอยู่เด้อครับผมวางไว้เพิ่นมาขีดตัวนี้
แต่ว่าเพิ่นมาย้ำตัวนี้
โอ้ขีด
ผมก็เลยเอาปากกาไม่ขีดเขียน
มาขีดตัวนี้ให้ โอ้
ก็เลยสิเฮ็ดให้พอใจขึ้นไปซื้ออีก
คนเล็ก ลูกคนเล็กนะคะ ตัวเล็กอ่ะ
ครับ
โอ้ย
งวดนี้เพิ่นไป จับลูกปิงปอง โอ้ยผมว่า ไปคันแม่นจับงวดก่อนนี่แม่นคือสิถูกคัก จับมาสองลูกแรกนี่ได้หกสี่ อีกสองลูกรอบที่สองได้ห้าแปด
ความฝันแอดก้า
ผมก็เลยว่ามันสิบ่ออกจักเที่ยมันสิบ่มันสิออกแต่ตัวเก่านี่บ่ผมว่า ไปจับอยู่อยู่ดงนากนคร
อืม
น้องน้องเบล
อืมของอาจารย์ต้อม
น้องเบลเพิ่นเพิ่นเอิ้น แม่นเพิ่นเอิ้นไปจับ มันก็กำมาสองหน่วยสองหน่วยแรกมันเป็นหกสี่สี่หกแล้วก็รอบที่สองมันกำมาอีกสองลูกมันก็สิมันเป็นห้าแปดแปดห้าตัวเก่าหมดเลย ผมก็เลยว่าโอ้ยเนาะเลยว่าจั่งซี้เนาะก็สิมักนำก็สิมักแต่แต่สี่หกนะ
อันนี้คือของกาผ้ารวยเด้อนี่สีมากคือเก่าแต่ว่าไปอยู่ตำแหน่งล่างแม่นบ่ครับ
ครับ สี่ตัวเดียว ล่างหลักหน่วยครับผม
ครับ
ล่างหลักหน่วย
เน้น เน้นล่าง
ครับผม
อ่าผู้ใดที่ถามหาเลขวิ่งตัวเดียวแอดกามาตามให้แล้วด้วยค่ะ งวดนี้วิ่งสี่นะคะสี่มาชัวร์
สิบสี่
สีมาอีกแล้ว
สิบสี่งวดหลุดหนึ่งงวด
อืม
อืม
ตัวเดียว
สำหรับเลขตัวเดียว
ครับผม
อืม
ว่า
การเลขที่นี้มันสิวนอยู่
เฮ็ดออกมาแล้วมันก็บ่มีตัวใดมาแข่งเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็ได้แค่ตัวเดียว
ไอตาซี
เฮ็ดแต่สี่นะครับ
โอเค
เอ็ดก้าพารวย
โอเคจ้ะ
ฝันเน้นๆ
อันนี้ก็คือแนวทางความฝัน
ครับ
บ่เกี่ยวกับเลขกุฏิเฮียนหรือว่าเลขเชือกเนาะ
ครับบ่เกี่ยวกันครับ
อันนั้นก็ส่วนของเพิ่น
ครับ
กากะมาเว้าสู่ฟังแต่ว่าอันนี้ก็คือ
ครับ อันนี้
ตัวเลขที่แอดกาฝันเอง
แม่นครับเลขฟันเอง
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าแอดกานี่สิฝันแม่น
ครับ ครับผมสี่หกกับสี่เก้านะครับผม
ค่ะ
แต่ไปเน้นสี่เก้า
เห็นมีคอมเมนต์นะ เห็นมีคอมเมนต์ว่า ไอ้หนุ่มคนนี้น่ะ ให้เลขเยอะว่าสั่น
ครับ
ก็ให้ฟังดีๆเนาะ
คือเลขกุฏิเฮียนบ่แม่นเลขแอดกา
ครับ
เป็นเลขที่กาไปเอากับคนอื่น
ครับผม
กับเลขเชือกก็ไม่ใช่ของก้าพารวยเป็นเลขจากพระทำพิธีแล้วก็เอามาบอกต่อ
ครับ ครับ เอามาบอกต่อ
อ่า
ทางทีมงานบ่ได้ไปนำก็เลยมาถามแอดกาเนาะ
ครับ ครับ
ถามผู้ที่เพิ่นไปเอานะบัดนี้ส่วนเลขจริง ๆ ของแอดกาคือแค่เลขฝันแล้วก็เลขคำนวณ
ครับ มีแค่เลขฝันครับ
เบิ่งหัวข้อดีดี
จริงๆยกอีกที่ นี่คือจริง ๆ ของแอดก้านะครับนี่
นี่คือเลข
นี่คือจริง ๆ
นี่
เลขแอดก้านะคะนี่
นี่
เบิ่งเบิ่งหัวข้อดีๆนะครับผม
จริงๆ ของแอดก้า
เบิ่งหัวข้อ
อืม
แต่ว่าเอฟ
ดีดี
ซี ตัวจริงเนาะเขาเจ้ารู้จักอยู่
อืม
แม่นครับผม
เพิ่นเข้าใจ
อ่ะ
แต่ผู้มาใหม่เพิ่นก็สิ
กับผู้เปิดเห็นแวบๆมีแต่แอดกาเต็มอยู่จังซี่
แอดก้าเตรียมอยู่เลขไลฟ์ค่าไกเนี่ย
อืมอ่าโอเค